จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยละครฟ้าพยับและบ่วงสบายเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ มาราปิตโรอาหุนายา มารดาบิดาเป็นผู้ควรแก่การบูชา
ปิดท้ายวันนี้ครับพาไปดูงาน Expo สองพันยี่สิบห้า ที่นครโอซาก้าของญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีการจัดแสดงทั้งนวัตกรรมและวัฒนธรรมจากประเทศต่างๆทั่วโลกครับส่วนอาคารเทศกาลของไทยก็โดดเด่นด้วยประติมากรรมไม้รูปช้างและมีการประเมินกันนะครับว่าจะมีผู้เข้าชมงาน Expo ครั้งนี้อย่างน้อยวันละ สองแสน คนลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ